สวัสดีนะคะ สวัสดี ช่องอาคิส พาทำนะคะ วันนี้อาคิสจะพามาทำ ทำสีผม ผู้ชายผมสั้นๆ ทำยังไงจะไม่ให้เอ่อเลอะหนังศีรษะ เลอะใบหู หรือว่าเลอะขอบนะคะ คือให้เลอะน้อยที่สุด แล้ววิธีการแก้นะคะ วิธีการแก้ทำไม่ให้เลอะนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าจะทำสีแล้วเลอะ แล้วก็มันจะเป็นคราบแล้วก็ล้างออกยากนะคะ ทำเองได้ที่บ้านหรือว่าให้แม่บ้านทำให้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีผมนะคะ สีผม จะขาวนะคะ เนี่ยเวลาเวลาตัดผมแล้วก็ผมเนี่ยจะเห็นผมขาวเยอะ แล้วเวลาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำกันเป็นคราบ จะติดช่วงเนี้ยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราจะไม่ให้มันเลอะนะคะหลังจากอาคิสตัดผมเสร็จนะคะ แต่งทรงให้ลูกค้าเสร็จ แต่งทรงให้นี่นะคะ ลูกค้าก็จะมีผมขาวเยอะเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้นะคะ ป้องกันนะคะ ป้องกันที่เป็นวัสลีนนะคะ ป้องกันไม่ให้เลอะนะคะ คือเราหาใช้ซื้อตามเซเว่นได้เลยนะคะ สี สีเนี่ย อาคิสจะใช้สีของพรมิเชลนะคะ เบอร์สอง พรมิเชลเบอร์สอง บอก บอกเอ่อทุกท่านนะคะ ถ้าจะใช้สี สีธรรมชาติไม่ดำมากก็เป็นโทนเบอร์สอง มันจะเป็นออกประมาณน้ำตาลเข้มหรือ dark brown นะคะ เป็นสีธรรมชาติ ผมธรรมชาติคนเราก็อยู่ที่ประมาณเบอร์สองนะคะ ถ้าสี black เนี่ยมันจะดำ ดำมากนะคะ เป็นดำเลยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นธรรมชาติเราต้องการแค่ธรรมชาติ เราก็จะใช้แค่เบอร์สองนะคะ สองอะไรสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง เอ็น อะไรคือเบอร์มีเบอร์สองเบอร์เดียวเนี่ยค่ะ ใช้ได้นะคะ ปิดผมขาวได้สนิท แล้วก็ดำเป็นธรรมชาติ ไม่ดำ ไม่ดำ ไม่ดำแบ็คอะไรเงี้ย ถ้าดำแบ็คก็คือจะเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะใช้ตัววัสลีนตัวนี้นะคะ เราทาเลย ทาตามเนี่ย ตามขอบอะ ฟักเยอะๆได้เลยนะคะ เนี่ย ตามขอบที่เราไม่ต้องการ ส่วนใหญ่ก็จะเลอะกันใช่ไหมคะ จะเลอะกัน เราหาซื้อได้ตามเซเว่น คือเป็นวัสลีนปกติของเรานี่แหละ วัสลีนขวดละสี่ สี่สิบกว่าบาทมั้ง หรือหกสิบกว่าบาทแล้วตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนแพ็คกิ้งใหม่สวยงามกว่านี้ อันนี้เป็นเก่าๆนี้เราก็ทาไปให้ทั่วนะคะ ทาที่แบบว่าป้องกันได้เลยอะค่ะ ป้องกันเลย นะ ทาให้ทั่ว ทาเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราล้างเราก็จะล้างง่ายนะคะ คือช่วงเนี้ยมันส่วนใหญ่ก็จะติดกันใช่ไหมคะ ช่วงหูนี่เราก็ทานะคะ เราจะมาทาถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เนี่ยช่วงนี้เราก็ทาเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราจะมาทำสีกันเลยนะคะ สีเราผสมไว้แล้ว ผสมสีไว้แล้ว สีที่เราผสมไว้นะคะ ถุงมือเนี่ย เราจะใช้ถุงมือแบบนี้มันจะแนบสนิทมากกว่านะคะ เพราะถ้าเราไปไปใช้ถุงมือที่เป็น เอ่อ เป็นถุงพลาสติกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่แนบมือเวลาทำเนี่ย มันก็จะแบบว่ามือเราเล็กไปใหญ่ไป แต่อันนี้มันก็จะแนบเนื้อนะคะ แนะนำเป็นถุงมือแบบนี้หาซื้อตามร้านเซเว่นได้นะคะ ตามเซเว่นตามอะไร ซีเจ อะไรเงี้ยมีนะคะ หรือตามโลตัสแมคโครอะไรเงี้ย หรือว่าบิ๊กซีอะไรก็มีขายนะคะ ถุงมือแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีแปรงอย่างนี้ติดไว้ก็ได้นะคะ แปรงแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ อาคิสเนี่ยเป็นช่างผมนะคะ <laughs> เป็นช่างผมซึ่งซึ่งซึ่งเราชำนาญกับแปรงแปรงแบบนี้อะค่ะ แปรงแบบนี้ ก็ทำได้นะคะ ถ้าแปรงแปรงแบบนี้เราค่อยๆหวีกรีดแล้วก็ค่อยหวีก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวจะทำแปรงแบบนี้ให้ดูนะคะ ถ้าคนมีผมยาวเราจะป้ายแค่ส่วนโคนนะคะ ส่วนปลายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องป้ายเพิ่ม เพราะว่าส่วนปลายเนี่ยมันมัน สีมันปิดผมขาวอยู่แล้วเห็นไหมคะ มันจะมีครึ่งหนึ่งอะค่ะ ปิดผมขาวอยู่แล้วนะคะ ถ้าถ้าเราใช้แปรงแบบนี้เราค่อยๆหวีได้เลยนะคะ ใส่ไปหวีไปอย่างเงี้ยก็คือพยายามที่สุดคือพยายามไม่ให้ติดหนังติด เอ่อเนี่ยป้ายป้ายลงมาเลย พอป้ายเสร็จเราก็ค่อยๆหวีนะคะ ถ้า เนี่ยค่ะ เราป้ายเราก็อย่าให้มันเกินเยอะไปนะคะเราก็ระวังนิดนึง นะคะ คือจริงๆแล้วเราป้ายโคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผมยาวเราดึงข้างบน เห็นไหมคะ กรีด แล้วก็ป้ายลงแล้วก็พับนะคะ มันก็จะง่ายกับการทำสีนะคะ ถ้าผมยาวก็ยิ่งง่ายเลย ก็กรีดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซน เนี่ยเรากรีด คือแปรงเนี่ยมันเราเราค่อยๆถ้าคนมือใหม่ก็คือเราค่อยๆป้ายนะคะทำเองที่บ้านค่อยๆป้ายพอถึงช่วงหนังศีรษะเราก็อย่าให้มันเลยไปเยอะนะคะ เราก็ก็ป้องป้องกันทั้งเราทาวัสลีนแล้วก็ป้องกันทั้งที่เราทาสีนะ อันนี้มันก็จะเซฟได้เยอะเลยค่ะ เวลาเราล้างนะคะ บางคนนี่ป้ายเยอะเกินไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือป้ายเนี่ย เห็นไหมคะ พอเรากรีดผมปุ๊บ เอาเอาแปรงหางแปรงกรีดปุ๊บ มันจะจะง่ายขึ้น แล้วก็มือนี้จับปลายผม นะคะ นี้นะคะ แล้วก็พับมา ด้านหน้านี้ก็ต้องระวังนิดนะคะ คือเราทาวัสลีนแล้วก็จริง เราก็เพิ่มความระวังอีกนิดนึงนะคะ ป้องกัน เราก็จะทำแบบนี้ให้ทั่วหนังศีรษะนะคะ ทั่วศีรษะ มาข้างนี้ ครึ่งหนังครึ่งครึ่งครึ่งศีรษะแล้วเราก็มาเริ่มข้างนี้ใหม่นะคะ ผมผู้ชายก็ไม่ยาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่า ทำยังไงไม่ให้เลอะ เลอะแล้วแก้ยังไงนะคะ นี่นะคะ เราทำแบบเดียวกันให้ทั่วหนังศีรษะ อย่างถ้าเราช่วงปลายบางบางช่วงนี่ถ้าเขามีผมขาวปะปลายแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานวด หลังจากเราใส่โคนเสร็จนะคะ เราก็จะมานวดนะคะ ลูกค้าเริ่มหลับ ลูกค้าหลับแล้ว นี่นะคะ ช่วงช่วงช่วงบริเวณช่วงช่วงช่วงไหล่อย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆ คือป้ายอย่าให้มันเกินมาเยอะ ถึงถึงแม้เราจะทาวัสลีนแล้วก็ตามนะคะ มันจะทำให้เราล้างผมได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเราไม่มันเลอะมันก็มีทางแก้นะคะ มีทางแก้สีเนี่ยตามร้านเนี่ยลูกค้าซื้อได้เลย อย่างหลอดเนี่ยผมสั้นๆอย่างเงี้ยใช้ครึ่งหลอดได้นะ ใช้ครึ่งหลอดได้ แล้วเราก็ปิดให้สนิท แต่ถ้าที่ผสมเป็นน้ำๆนี่เราจะเราจะเก็บไม่ได้นะคะ คือถ้าผสมแล้วเก็บไม่ได้ต้องใช้ให้หมด เหลือก็ต้องทิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นครีม แล้วมีน้ำยาผสมข้างนอกใส่ถ้วยคนอย่างเงี้ย เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ได้ สักหนึ่งเดือนนะคะ ก็ควรไม่ควรจะเกินนั่นนะคะ ไม่ควรจะเกินหนึ่งเดือน เพราะผมผู้ชายเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็พอดีอ่ะ หลอดหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณสองรอบเนาะ ผมประมาณนี้ ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอาคิดเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบใช้เยอะอะค่ะ บางทีใช้สองรอบไม่พอนะคะ สีไม่พอ ก็ก็เอาที่ว่าเราเราสะดวกอะเนาะ ว่าสะดวกเท่าไหร่ ลองบีบดูแล้วค่อยๆทีผสมทีละครึ่งหลอดนะ แต่ว่าถ้าเราผสมไม่พอ เราก็ผสมเพิ่มใหม่ได้นะคะ เหลือเราจะได้เก็บไว้ใช้ต่อไปได้อีกนะคะ แล้วส่วนไอ้ที่ไม่ไอ้ตัวครีมผสมไฮโดรเจนน่ะ ไฮโดรเจนเนี่ยผมขาวเนี่ยถ้ามาจากในกล่องด้วยกันเนี่ยเขาจะมี หกเปอร์เซ็นต์ มาให้อยู่แล้วนะคะ เราอย่าไปใช้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ หกเปอร์เซ็นต์ เขียนว่า หกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้สีแบบสว่างหรือว่ามันจะเป็นไฮโดรเจนที่ที่แรงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ พอเราใส่เสร็จนะ เราก็จะป้ายเนี่ย เราป้ายให้ทั่วเลยนะคะ ช่วง ช่วงจรส่วนใหญ่เนี่ยลูก ลูกค้าผู้ชายหรือว่า เอ่อ ท่านชายนะคะ จะ จะ จะขาวช่วงจรอะไร ช่วงจรจะเยอะเนี่ย แล้วก็ป้ายเห็นไหมคะ คือพยายามให้ ให้ตรงเนี้ย ตรงขอบเลอะน้อยที่สุด แต่ถ้าเราเลอะแล้วก็ไม่เป็นไร เราจะแก้นะคะ เราจะแก้ให้นะคะ ว่าจะแก้ยังไงคือถ้ามันเลอะแล้วเนี่ย ถ้ามันเลอะช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ว่าเอาสีเนี่ยที่เราป้ายไว้เนี่ย พอเราป้ายเสร็จใช่ไหมคะ เรานวดให้ทั่วก่อน ทั่วหนังศีรษะนะ หลับและลูกค้า ทั่วหนังศีรษะนะคะ แล้วก็เราก็นวด สมมุติว่าสีมันเลอะช่วงนี้เห็นไหมคะ ช่วงนี้เราก็เอาสีมา นวด มันเลอะก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ เนี่ยเรานวด นวดให้ทั่วเลย เนี่ยแต่สมมุติว่ามันมันป้ายเลยมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเอาสีสีวันนี้ เราเอามานวด เคลียร์ เคลียร์ตามขอบนะคะ พอเคลียร์เสร็จ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บ เรารีบเช็ดเลยนะคะ เราจะเอาผ้าชุบน้ำหรือว่าเป็น เป็นผ้าก็ได้ค่ะ เป็นผ้าชุบน้ำหรือเป็นถ้าเราสะดวกหน่อยก็เป็นผ้า ผ้าเย็น ผ้าที่มันมีขายยี่สิบบาทอะผ้า แล้วก็มาเช็ดนะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาผ้านะ เรามีผ้าอยู่ ผ้าชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำเราเช็ดทันทีนะคะ พอเราเราทำสีแล้วนวดเสร็จแล้วนวดให้ทั่วหนังศีรษะนะคะ นวดให้ทั่วเลยนะคะ พอมันเลอะอย่างเงี้ย มันเลอะมาก็ไม่เป็นไร หรือว่าผมมันขาวๆช่วงนี้เราก็นวดเลยมานิดนึง แล้วเราเช็ดทันทีนะคะ ผ้าชุบน้ำเช็ดให้หมาดนะคะ เราเช็ดทันทีเนี่ย ตามขอบเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มดำใช่ไหมคะ เราก็เช็ดทันที ตรงไหนเลอะเราก็เช็ดเช็ดตามให้ทั่วค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเลอะทั่วไปหมดใช่ไหมคะ เราก็เช็ด และหลังจากนั้นเราทำสีเนี่ย ผมขาวเนี่ยจะทิ้งไว้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ทิ้งเวลาแล้วก็ล้างออกนะคะ ก่อนล้างเนี่ย ก่อนล้างเนี่ย ถ้าสมมติยังเลอะเป็นคราบอยู่นะคะ ให้ให้ลูกค้าให้ให้ท่านลูกค้าเนี่ย นวดนวดเองเลยนะคะ เอามือคลึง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 นวดก่อนที่เราจะล้างผมอ่ะ แล้วก็เอาน้ำล้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราทำเสร็จนะคะว่าจะเลอะไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อตอนต่อไปนะคะ